มีข้อแนะนำสองสามข้อนะครับถ้าเกิดว่าต้องขี่ทางออฟโรดจริงๆสำหรับมือใหม่นะครับ อันดับแรกก็คือเราอาจจะยืนขี่นะครับ การยืนขี่เนี่ยเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยทำให้เรามองได้ไกลขึ้นนะครับสองเรามองหาอะไรครับ เรามองหาพื้นผิวถนนจริง ๆนะครับ ที่ดูแล้วมีความแข็งนะครับ ไม่มีความหนาของฝุ่น ไม่มีความหนาของกรวด ไม่มีความหนาของทรายนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยนะครับ จะสามารถสัมผัสนะครับ ยางสามารถสัมผัสพื้นนะครับ แล้วก็สร้างแรงยึดเกาะไปได้นะครับ แต่ถ้าเราลงไปในหลุมนะครับ ที่มีฝุ่นอยู่นะครับ ฝุ่นปิดอยู่น้ำปิดอยู่หรือทรายปิดอยู่เนี่ยครับ แล้วเราลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับล้ออาจจะมีการฟรีได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสพื้นถนนที่เป็นพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวถนนจริงๆเนาะใช่ไหมครับ กลายเป็นสัมผัสอุปสรรคไปนะครับ สามนะครับก็คือเราต้องมองหาพื้นผิวที่มีระดับใกล้เคียงกันครับ ลายของวิบากเนี่ยก็คือลายของออฟโรดเนี่ยก็คือหาพื้นที่ที่มีใกล้เคียงกันไม่ใช่ ตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำนี่ครับอันนี้อันตรายนะครับ จะมีความเสี่ยงมากนะครับ เพราะฉะนั้นหาพื้นผิวนะครับที่มีระดับใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันแล้วก็ไปตามลายนั้นไปเรื่อยๆนะครับ สี่ครับผมก็คือให้ใช้รอบอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่ให้ใช้รอบแบบพรวดพลาดนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ แต่คนที่มืออาชีพแล้วนะเพื่อนเราเพื่อนๆเราที่เก่งแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเขาใช้รอบปื๊ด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 อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เราฐานะมือใหม่เราประสบการณ์น้อยครับ มองลายไม่เป็นยังอ่านลายไม่ขาดครับ มองผิวถนนไม่ขาดนะครับ เราค่อยๆไปนะครับ ให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ เจอจุดนัดหมายหน้าแน่นอนนะครับ ใช้รอบสม่ำเสมอให้รถเกิด torque นะครับ มี friction แรงเสียดทานสร้างไปเรื่อยๆนะครับ